ใช่ หาขอหิงลงไปเติมยางรถด้วยกันเลยก่อน ยางรถอ่อนเลย จุดเติมลมเนี่ย
ก็คิงลงไปเติมคนเดียวคิง ฝนมันตกแน่ลงไปหยัง คิงแน่ลงไป รถคิง ไปเติมคนเดียว
นี่มัน XL ใส่
โอ้ มันก็หลวมกับอะ
ฮะ
นี่ ไซส์ M
ไซส์ M อันนี้หยัง
แมว
ใช่ ไอ้ยี่ห้อมาหยัง
แอปเปิ้ล
แอปเปิ้ล ลอยอยู่ อันนี้ไซส์ M นี่บ่ ไซส์ M นี่โอเคอะ เอ้ย ยังมีสองตั๋ว แพ็คนึ่งมีสองตั๋วอีก เอาแพ็คเดียวปอบ่ แพ็คเดียวมีสองตั๋วนะ เออ เอาใส่อาทิตย์ละตั๋ว อันนี้จะใส่ได้ 2 อาทิตย์พอดีอะ อาทิตย์ละตั๋วปอ โอ้ย อี้ก็มี อี้ก็ได้เหรอ 179 บาท
เนี่ย
แล้วคิงอยากใส่อย่างไรวะ สองตั๋วนี่คิงจะสลับใส่อย่างไรฮะ ก็งงเลย เอาสองแพ็คเนาะ เดี๋ยวให้พอไซส์ M เก้า นี่เท่าไหร่ โอเคครับผมนะ มันไปงามใหญ่ สีนี่มันเปิง เอาคนผืนน่ะ
ของมันเลือกคนเดียวมา
เพราะว่าคุณน่ะ คุณน่ะ
อะหยัง
ของคุณเอาสีไหน
ก็เนี่ย
เอานี่ สีนี้ งามเนี่ย หนาด้วย ยิงความพอ เอา อันนี้บางเหรอ แล้วยิงความพอเนี่ย อันนี้เป็นหนา แต่ก็ เออ นั่นน่ะ เนี่ยหนา หนาเหลือผืนอื่นหมดอะ ชมพูเนี่ย เอาแหมวะ เอาชมพูอะ บ่ สีนั้นมันไปงามมันอะ
เออ ไปเสื้อหวานไปแล้วอะ
ฮะ
นี่แก
เหลืองนี่นะ ยังบอกน้ำเงินเนี่ย น้ำเงินบ่ เอาแล้วแต่ เอาชอบเอา แต่มันถือคนละอย่างหน่อย สีนี่หนานะ เอาไป กี่สตางค์ โอ้ เอาให้ปีก ให้ปีก ได้เปิงใจ๋กะ บ่ค่อยอยู่บนโลกใบนี้แล้วกะ
ต๋ายจังฮะ มานักหัวคิงอะ
แต่ละเลือกจะเอาไปใหญ่
โอ้ฮะ หัวบ่ได้
เอาไปอะบ่
บ่เอา
เผื่อได้ใจ๊งานแต๊
บ่เอา
เอาไปอะจี
บ่เอา
กันพุทธสอง
บ่เอา
เอา
บ่เอา
เออ แล้วมันอยู่ไปอย่างเบาอะ
บ่เอา
จึ๊กจึ๊ก ไป กลับบ้านเรา โอเค ช็อปปิ้งแล้วครับ นี่ มานั่งไว้บ่
มันหนาว
เดี๋ยวรอนี่ก่อนก็ได้ รอมันตกอะ รอนี่ก่อน